เมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินมายัง บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ SCG สำนักงานใหญ่บางซื่อ เพื่อทรงประกอบพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ และมีนายรุ่งโรจน์ รังสิโยภาส กรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG พร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัท คณะผู้บริหาร และพนักงานเฝ้ารับเสด็จ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์ บรมขันติยราชภูษิตาภรณ์ สำหรับพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธีสำคัญ พร้อมทรงพระมหาพิชัยมงกุฎประทับบนพระที่นั่ง พุดตานกาญจนสิงหาสน์ นับเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 6 แบบประทับบนพระราชบัลลังก์แห่งแรกในประเทศไทย ดำเนินการปั้นโดยช่างผู้ชำนาญการ สำนักช่างสิบหมู่ กรมศิลปากร และมีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษาในการปั้นหล่ออย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทอดพระเนตรวีดิทัศน์จากพระราชยานทัศน์สู่นวัตกรรมแห่งอนาคต และทอดพระเนตรนิทรรศการ นวัตกรรมสินค้า บริการ และกิจกรรมเพื่อสังคมของ SCG ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง มุ่งพัฒนาสินค้า บริการ และโซลูชัน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทาง ESG อาทิ CPAC BIM SCG Solar Roof Solution SCG Chemicals พัฒนานวัตกรรมเม็ดพลาสติกคุณภาพสูง เพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรม สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจและสังคม อาทิ วัสดุสำหรับยานยนต์ที่แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา และนวัตกรรมทางการแพทย์ SCGP พัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ ทั้งที่ผลิตจากกระดาษและโพลิเมอร์ รวมถึงธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้ากลุ่มสุขภาพ และสุขอนามัย โดยดำเนินธุรกิจตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ธุรกิจร่วมทุนคูโบต้า น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล ผนวกกับเทคโนโลยี Smart Farming มาพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ด้านกิจกรรมเพื่อสังคม SCG ได้สืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธาน น้ำคือชีวิต อย่างต่อเนื่องมามากกว่า 15 ปี โดยร่วมกับชุมชนบริหารจัดการน้ำ ฟื้นคืนระบบนิเวศให้กลับสู่ความสมบูรณ์ สร้างผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ช่วยให้ชุมชนเลิกแล้งเลิกจน นอกจากนี้ SCG ได้สนับสนุนให้ชุมชนรอบโรงงาน มีรายได้มั่นคง พึ่งพาตนเอง ด้วยการผลิตสินค้ามูลค่าเพิ่ม จากวัตถุดิบและอัตลักษณ์ในท้องถิ่น อาทิ งานหัตถกรรมจากเชือกมัดฟางเหลือทิ้ง ชุมชนสระบุรี เครื่องจักสานจากเส้นเทปกระดาษ ชุมชนกาญจนบุรี สินค้าจากชุมชนลำปาง ระยอง อุบลราชธานี นครศรีธรรมราช สกลนคร เชียงใหม่ และสินค้าบริโภคต่างๆ กว่า 500 รายการ SCG ยังคงมุ่งมั่นสร้างการเติบโตของธุรกิจ ควบคู่กับความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศตลอดมา สมดังพระราชปณิธานของพระผู้พระราชทานกำเนิด SCG